สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิทานฝัน Magic Dream 59 เรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงของคนช่างฝัน ฝันได้ฝันดีฝันเก่งทุกๆคืนเลยค่ะ เรื่องไหนฟังแล้วน่าเหลือเชื่อก็คิดซะว่ากำลังฟังนิทานเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะคะ พูดถึงเรื่องประสบการณ์เดจาวูมีผู้รู้หลายท่านเลยค่ะ ให้ความหมายหรือคำนิยามแตกต่างกันออกไป มันเป็นความรู้สึกผูกพันคุ้นเคยเหมือนเคยผ่านเคยเจอเคยพบเห็นมาก่อนนะคะ บางคนก็บอกว่ามันเป็นสัญญาจากอดีตชาติ หรือมีการบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้อยู่ในสมองหรือจิตใต้สำนึกนะคะ แต่โดยรวมแล้วคล้ายๆว่ามันเป็นอดีตนะคะ แต่มันจะมีประสบการณ์เดจาวูอันหนึ่งค่ะที่มิกเองเคยประสบพบเจอนะคะ ก็คือเคยฝันว่าเคยไปสถานที่แห่งหนึ่งหรือเคยพบเจอคนคนนี้เคยนั่งพูดคุยกันในบรรยากาศแบบนี้นะคะ หรือว่าเราอยู่ในชุดเสื้อผ้าสีนั้นสีนี้ณสถานที่นั้นสถานที่นี้ซึ่งในความเป็นจริง ในตอนนั้นเราไม่เคยมีเสื้อผ้าแบบนั้นมาก่อนค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นจริงค่ะมิกก็เลยเอาข้อสงสัยอันนี้นะคะ ไปถามกับอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และเป็นนักปฏิบัติธรรมที่น่าเคารพท่านหนึ่งค่ะ ท่านอธิบายปรากฏการณ์เดจาวูเช่นนี้ว่าเป็นการเกิดการเห็นอนาคตโดยบังเอิญ การปรุงแต่งของจิตไปรับเหตุการณ์ในอนาคตเข้าพอดีค่ะ จากข้อความนี้ทำให้มิกนึกถึงหนังสือนิมิตพิศวงของอาจารย์ไพศาลแสนชัยขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งท่านได้เขียนเล่าเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะ เป็นการบอกเล่าถึงอดีตชาติของบุคคลต่างๆนะคะ ว่าปัจจุบันนี้ได้เกิดเป็นใคร และบางท่านได้บ่งบอกไปถึงอนาคตด้วยนะคะว่าชาติหน้าจะเกิดเป็นใคร ซึ่งทำให้ ไปสอดคล้องกับเรื่องราว ในคัมภีร์ใบลานหรือปาล์มลีฟนะคะของมหาฤาษีเมื่อสมัย 3,000 ปีที่แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจเรื่องคัมภีร์ใบลานก็สามารถไปฟังคลิปต่างๆของท่านผู้รู้หลายๆท่านได้นะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่ น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ โดยส่วนตัวแล้วมิกเชื่อว่าต่อให้ชีวิตของคนเรานั้นนะคะ ได้มีการขีดเขียนหรือลิขิตเอาไว้แล้วว่าชีวิตจะต้องเป็นไปยังไง แต่มิกเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงและแก้ไขมันได้ในปัจจุบันนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้เกิดสิ่งนั้น เราก็อย่าทำสิ่งนี้ เพราะเมื่อไม่มีเหตุผลย่อมไม่เกิดขึ้นดังนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี้ยเราเป็นผู้เลือกค่ะว่าเราจะทำชีวิตไปในทิศทางใดนะคะ มิเชื่อมั่นว่าถ้าเราคิดดีทำดีผลสุดท้ายมันต้องได้ดีแน่นอนค่ะ